ขอขอตอนนี้อย่าลุดแล้วนะคำมันตีงนี่ลุดพร้อมนี่ขอ,ขอยจับเอาเลยโย้ยๆโอ้ลุดเร็วลุดเร็วหรือต้มผักกระดองนี่ต้มขิงต้มหาปลาจะไม่จะเห็นนะพี่น้องกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุกุสุคนนะ สบายดีเอฟซีทุกท่านที่เข้ามาติดตามซ่องบ่าวพมา่าเนาะวันนี้บ่าวพม่ากับอาไปหาเซอร์เบ็ดปลาพี่น้องเลยนำเบ็ดกันสี่สิบห้าหลักนะพี่น้องเซอร์เบ็ดปลาลดๆเลยวันนี้เพระาะว่าเบ็ดกบมันเจอบีทึกอันนี้กับเป็นเซอร์เบ็ดปลานะกลับไปลุ้นติดตามฮับสม้มน้ำเดียวอีคือเก้าพี่น้องเอ้ยมันละมานหรือบอ่ เพราะว่าเจอเป็ดป่านี่ยเจอถือสายยันพอได้ยช่รึเปล่เพราะว่ามันเน่บเราไปได้ก็ได้อยู่เจอเป็ดป่านะพี่น้องมือคือเจอเป็ดกบนะเป็ดกบเจอเพราะว่ามันยังไม่ทันได้กินเบ็ดเป็ดกบนะพี่น้องเอ้ยกบนะมันยังตัวน้อยกำลังอหาะไปเจอไปแล้วอยู่หน้าป่าขอเจอหน้าป่านะ Nhà, phải vài ní cái cây đây phí nó ơi cả về lún thì tám hấp xốp năm đều đưa đưa, phí sơ đó vì nó chơi với bà coi vậy nhân đây đó chơi với cốc nhỉ <laughs> sau mà họ là phi nón ơi bon thì khói sờ sơ... bết nè sờ sơ... bọn ni lại sờ bết nè cho khoảng nào họ sờ mỏng ามาบ่อนก็เซร์เบ็ดกันพี่น้องเหมืนเซ่อบ่อนน้ำไหลนี่พี่น้องเลยเพราะว่าน้ำไหลนี่มันปลามันมักมาหากินในป่าปลา้ปคปลาเข่งไาน้ำไหลลงนี่โอ้หงูหงูไปเล้ หาเสือเจ้าของห <im an disadvantaged country voices> น้า in เขาก็เสือมองแล้วก็ลกหน้าหน้าไปน้ำคอยก็หาเสือเว็มาตามเขมหน้ายแล้วพี่น้องเลยเขาก็เขียวงามขนาดพี่น้องคุณนะบางบ่อนก็ยื่อสองก็มีเขาบางบ่อนก็ถือผ้าหาเสือบอนน้ำไหลแล้วมันยังคักเลยพี่น้องโอ้ปะครองปครพี่น้อง ไ,ได้พี่น้องเลยเพราะว่าที่นี่เขาเห็นปลาโคมันมาดินน้ำไหลเนี่ยมันดินน้ำไหลพอเห็นแล้วมันร้องอเลยผมเออก่อนขอไปได้ได้ครับมันกลับมาอีกมีได้ เซอร์เบ็ดพี่ท่านได้เบิดซสำเพี่น้องเลยแต่ว่าเล่ขึ้นมาพอเห็นปลาทื่เบ็ดนะหาจักแม้นี่แม้นได้คือว่ายุ่งๆๆดังนี้นะนี่ปลาเข่งพี่น้องนี่ก็ถือว่าโอเคนะมานละสำนี้กะปลาเข่งพี่น้องคือปลาลังนี่ โอ้ปลาขาวน้องปลาขาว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 ใหญ่เยญ่ใหญ่ใหอ่ใหญ่ใหญ่เอ้าอย่ามาหลูดไปก็ได้นี่ได้แล้วพี่น้องปลาขาวอะไรนะปลาหางแดง ปลาปุ p úp, p úp, p ày, biết, ๊กนั่งกับปลาขาวเลยนี่เบ็สกับพี่น้องนั่งเลยว่างสาวหลังนี่น่ะมาบังหลังนี้ดูถือบ่กคือสายเข็งก็นเด้อสายเข็งระถือขมิลูดกะมีถือเนาะเราไปพ้นแล้วพี่น้องเลย ายามลาะคืนก่อนพี่น้องยามลาะคืนแล้วก็คอยไปฟันนั้นเลยนะฮะคืออะไรตัวนี้กับรุดระเบ,บิดปลาเฟ้อพี่น้องเนี่ยปลาคอตัวนี้พี่น้องเลยโอ้มนัน้ะตัวนี้กับน,นี่ปลาคอเลยพี่น้องนี่ Mm-hmm. Uh -huh. lộn bảo làng này bằng sông sẽ cứ lút ô oh, mì lút đây phía nóng ơi và kén tuần ยามเลาะคืนเลยพี่น้องเลยเบ็ดที่เลาะเสือเลาะทางมือนะเพราะว่ามันเต็มมาแล้วนี่กงยามเลาะคืนก้อนแบบนี้คือบ่อคือบ่อสม้อยต่อเสือเพิ่มเดียวหลังนี้ mì thử Chẳng à, đi đấy, Một thứ Thứ gì là bỏ lắm nè mà đi nắm lại đi cái gì vậy nho? khoai khoai cái này, giờ rút rồi nè, khi mà tiêng nè rút, thấm nè, khoai khoai, đâm vào đấy, ôi, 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 có nói đều nữa có cả có thó đẳng mà nữa thì nó mọi người tôi như là tớm lột thì nó mới Table. Oh. លឿនៗញွន្តហ្នឹងជឿបងងើលរូតទៅឡាញွន្តអូនណាភិណងអើយអូបកហောင်းញ៉ាំនេះតាញ៉ៃតើភិណងអើយនេះມັນហောင်းខើຫຼາຍហូតអើយ ไมันค็อยู่ไปไหมพี่ตัวนี้เรียวกายพี่น้องหลุดโอ้นน้อยโอเค ลูดอีนี่เลยมีทึอเป็นี้เด้โอ้ลูดโอ้ยามเบ็ดไปเลยกะได้แล้วแหละพี่น้องเอ้ยนี่ก็เลาะเมื่อแล้วก็ระวังทางเมื่อแล้วก็ เซอร์เบสตัว hmm. ท mm ี่คอยเซอร์อยู่มั่นนะวางทางมือนะอันนี้ก็มือก่อนมืดครับเซอร์เบสตื่มอีกแล้วก็หาเลาะยามคืนอีจักรอบหนึ่งสองรอบก็มือหาเฮ็ดอยู่ให้กินนะปลาเฮ้าตัวนี้ก็ได้เติบแล้วนะได้หลายเติบเลยอันนี้ก็มือนะอนี้มือหอดหน้าเขาสะพอนก็คอยกระเซอร์เบสอีนะ เบ็ดตัวน so so, <laughs> ั้นก็มัางสิบปลายลางนี่แหละพี่น้องเอ้ยยังอยู่นะเมื่อพี่น้องปลาหลือก็ดองเก่งกระนาะเออปลาคอพี่น้องมึงพ่อแล้วยังมาดองเก่งนะเงยตบได้ หลูดหลังต่อขึ้นมาเห็นน้องน้องน้องโอ้มาขามเป็นดกนะพี่น้องตุลตนลโลนอยู่โอเคบาทนี้พี่น้องมา้นี่ก็คือปลา ถือเบ็ดนะพี่น้องได้ประ,คระโ,โนะระค,ะะคะส้สามโตสี่โตนะประขคอประเขีงสองสามประเขีงชองโตเนาะกับประนข่ากับพอได้ปิง,ปงกินแล้วแรงงนะพี่น้อง นค่อยกะได้เซอร์แล้วนะพี่น้องค่อยเลาะลงมาแถวเตอร์นี่ก็น,น่าสะพอนี่ก็ค่อยตอนเซอร์ค่อยกะวิได้ทายเฮ้ยพ่อแม่พี่น้องเ่าได้เบิ้งนะฟ้าแห้งเบิ้งมืดผลนะพี่น้องพูก มันจะเอาอิแลฝนกไคว่าไะพี่น้องขนาดโทมก็คักบอลน,นี่พี่นะอ๋ะตอตเอาก็คักเลยบอลน,นี่มเมื่อ้วพี่น้องบ้าน,นี่ Cá, Những cái hàm là mượn phong gomu nha. Talk to that phong ninh bằng phạm ninh. Mượn bụng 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 มาหอนเถินเลยพี่น้องเป็ดมันี้มีท่านได้เกิดวะนี่ 1. 1> เป็ดกระฮาโตุ้ก <6. S 1> ทั้งแม่มันนี่พี่น้องท <1. S 1> ำละมาเถินไต่ไผ่ละกินเพ่อนะรอโอ้พี่ลอสูตรขักกันเนาะกินเพ้อมือมทามาก,กินเพ้อพันหึ่ง con kép cái... Xem bọ Xem bọ Rồi Rồi Xem xem đâu Rồi rồi Xem xem đâu Rồi Xem Xem hang không Này, la Nèพี่น้อง Qua nè Đây bà kho 4 tổ 5 tổ bà kho โฮ้ะ <laughs> แล้วเอ,อิบดังกระด้อ <laughs> น,น้อยหนึ่งกะเอ,อิบึงดังนึงเอ,อิบหนึ่งฮนสูตรแจ่วกัะปูน้เองเออบเอาอ่างกัะปูนี่ <laughs> ปิี้งปลาี่กินนี่เถอะนี่ <laughs> ขางมอนน่ะึ้นก่อนนะทำมะพดมาปลาลงนะ ก่อนอื่นกเดากับฮาปุ่งเกมเคิร์มันเซอร์ก่อนนะแนวเซอเร์ไปน้องแกข่าวมีมะขามน้อยแล้วก็โหข้าโหพักเทมขิงมะควิดกระเซอร์อันนี้ก็จะเป็นพักนะพักนี่กระเซอร์โหชิเกอร์กระเซอร์ก่อนแล้วนะเพราะว่าโหชิเกอร์เซอร์ก่อน เนี่ยมอกระพดละอันนี้ก็แบาปลามาลงเสื้อแล้วบ้าน,นี้พี่นอ้องปลาลงเสื้อแล้วก็ยังปุงลงไปนี่ก็โอ้ปลาพี่นอ้องเจาะเก็ดใส่ขี้เพื่อเล่างเงื้อเล่าเพืเ่อมันก็คักนะเราเอามาต้มว่าอมอกระพดนะถ้าปลาก็เอานี่ลรคก้อนพี่น้อง เพราะว่าเฮ้ออันนี้เปื่อยอ่ะอันนั้นทานะนี่ปาดน้ำพหลายแล้ววานนี้โอ้ปวดอกๆแล้วพี่น้องวันนี้กะอาลาลงนะท่าเฮอมันสุกบาดนี่ แบมันกดอกมันกะสุกโอเคแล้วกลินหอมข้าตีงห้าหูดังนะพี่น้องห้าหูเพเทมสุกแล้วพี่น้องเอาไปนี่ผมลงมากินนะอ้ะาวต่อแซ่บขนาดเลยหอมขนาดต้มปลาหรือต้มผักกระดองนี่ ต้มขิงต้มหาป่าจะไม่จะเห็นนะพี่น้องมามามาพร้มพี่น้องกินข้าวแรกนะนี่นะนี่ต้มป่ากับแจปิงขิงเฉพาะแม่หอมจะได้เสื้อขิงนี่กระแจวนี่พี่น้องเสื้อขิงกับเสื้อหกเทมแน่นี่กระเสื้อขิงพร้อมเสื้อหกเทมกับเสื้อหกข้ามามาพี่น้องก่ะโชิเคยนะมามามาพี่น้องกินข้าวแรกนะ จำแจวคิงก่อนมาต่อเลิงเฮอเลิงคิงอื<ะ>อมเปล่าคือกินนบิดคิวเลยพี่น้องคิงพเพราะหเอากินทางไปทางไปกะคล้ายๆแน่ม่าที่ป้าไม่ได้ ครับกินบอลเล่กับแซบบัตนั้นหน่อยหม่านี่แหละคอยเน้นที่สุดเลยนี่พอตัวแซบได้น้องอื้มพี่ก้อยจะได้กินข้าวกินน้ำไปเลยแล้วนะพี่น้องเลยมันี้จะเต็มโตไป็นกานนะ คลิปนี้กะจะได้จบลงเนี้แล้วขอบใจพ่อแม่พี่น้องท,ที่ติดตามรับชมเพราะกับบาาพ่อมาใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้กะที่ขอก่าคำว่าสบายดี